คุณจะเคาะให้ลูกค้าดู
อ่า ต่อไปคลิปที่สองนะฮะ หลักวิธีการเคาะคือนี่ฮะ โอ้โห ไม้มหัศจรรย์ คือไม้อันเนี้ยราคาไม่แพงไปหาซื้อที่ไหนก็ได้ สิบบาท ยี่สิบบาท
ซาวบาท
สามารถรู้เลยว่าทุเรียนแก่หรือไม่แก่ ใครมืออาชีพก็ติดตัวไว้นะฮะ
ไม่โดนหลักครับเนี่ย
<laughs> นี่ฮะวิธีการเคาะครับ ฟังเสียงนะฮะ เห็นนะฮะ มันป๊อกป๊อก มันหลวมหลวมเสียงหลวมหลวมเสียงไม่แน่น เสียงไม่แน่นครับ นะฮะ
กินเลย
นะนะป๊อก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 เนี่ย ไม่รู้ได้ยินป่ะเนี่ยฮะ เนี่ยเสียงหลวมหลวมอ่ะ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์ก็ต้องยกช่วงล่างกันละ เสียงเนี้ย
อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะคะลูกค้า
อ่าแต่เป็นสำหรับทุเรียนนี่อร่อยอร่อย
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้โห ดูนี่ฮะ ดูนะ ดูฮะ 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 โอ้โห สุดยอดเลย
เนี่ยค่ะ
สุดยอดของทุเรียนจันทบุรี
เสียงแบบนี้เลย
อืม เสียงแบบนี้เลยเสียงแบบนี้เลย
กรอบนอกนุ่มใน
ถ้าลูกค้าจะซื้อกินเลยครับเฮียบอกเลยครับ
เออกรอบนอกนุ่มใน นะฮะ
โอเคนะ
อ่า
หมดละ
อ่า อันนี้ก็รอลูกค้ามาเทคครับ
กรอบนอกนุ่มใน
อ่า
อร่อยมาก
บางท่านลูกค้าอยากได้บรรยากาศแบบแกะเอง ก็ต้องซื้อเป็นลูกฮะ ถ้าเกิดอยากจะสะดวกสบายหน่อยก็ซื้อแบบแกะครับ อ่า ทานพรุ่งนี้ก็ต้องเป็นตรงนี้เลยครับ ได้เลยครับ จัดเลย
เนี่ยค่ะ หมอนทองหมดเลยสวนเทวิกาปาร์คเองเลย
โอเคนะครับ